ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่คือช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าบิ๊กจอร์จโภชนา
บิ๊กจอร์จ
เราก็ต้องมีความรู้สึกว่าเขาชื่อจอร์จใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาชอบบิ๊กจอร์จมาก
ฮะ
ฮะ
เขาชอบบิ๊กจอร์จมากบิ๊กจอร์จจริงๆบิ๊กจอร์จทหารล่ะ
บิ๊กจอร์จ
บิ๊กจอร์จทหารเนี่ย ตั้งชื่อร้านให้เกียรติบิ๊กจอร์จเลย
โอ้
ชื่อเลยชื่อว่าบิ๊กจอร์จโภชนา
ครับ
เมนูที่มาสอนในวันนี้คือยำปลาสลิดทอดซึ่งขายดิบขายดีมากของร้านเขาขายจริงๆเพราะร้านเขาเป็นร้านประเภทข้าวต้มตามสั่ง
อ่า
โอ้โห แค่เห็นตรงนี้ก็
น้ำลายสอแล้วอะ
บอกตรงไม่อยากทำงานอยากจะกินข้าวต้มก่อน
แต่อันนี้เราจะกินยากนะครับอาถ้าเป็นข้าวต้มตามสั่งเนี่ยเขาจะวิ่งไปก่อนแล้วเราต้องวิ่งตามไปสั่งเขาเนี่ยโอ้โหมันจะเหนื่อยเลยนะพี่
ทำไมอ่ะ
ผมขอปลาสลิดยำหน่อยพี่อย่างเงี้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่อ๋อทำรายการนะฮะ
ทำรายการ ก่อน เนี่ย
ท่านผู้ชมครับฮะ
ถ้าร้านข้าวต้มต้องมีนี่ข้าวหลอกลวง
อะไรอ่ะ
ข้าวต้ม
ฉันมาทำอะไรที่นี่โอ้ไม่น่าเลยชีวิตเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วกว่าจะมีชีวิตมาตรงนี้ได้ไม่ธรรมดาเลยแล้ววันนี้จะมาสอนเราทำยำปลาสลิดทอดขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเบญจวรรณบุญนาคจากร้านบิ๊กจ๊อดโภชนาครับ
ครับ
เห็นผู้หญิงนี่นึกว่านี่เป็นบิ๊กจ๊อดไม่ใช่นี่ภรรยาครับนี่ภรรยานะครับส่วนใช่ไหมส่วน
พี่สวัสดีครับ
พี่ส่วน
อยู่ตรงนี้ส่วนอยู่ตรงนี้สามีชื่อ
จิ๋วค่ะ
จิ๋วแต่ชอบบิ๊กจ๊อด
อ๋อเป็นชื่อของร้านค่ะ
ก็ใช่ไงก็เขาชอบบิ๊กจ๊อดถูกไหมล่ะ
<laughs> ไม่เชิงค่ะ
เอาไม่เชิงอะไรเงี้ย้ใช่เขาบอกใช่นี่เขาไม่ใช่อาหารนั่นแหละฮะนั่นจิ๋วตัวจริงจิ๋วสวัสดีครับสวัสดีกล้องหน่อยครับทุกคนเลยครับสวัสดีนะครับนั่นคือสามีถูกไหมเราชอบบิ๊กจ๊อดใช่ไหมล่ะพี่จอร์จแกแบบ
โอ ย อ๋อในแฟนพี่ส่วน
เป็นคำไหนคำนั้นถูกไหมและแกนักสู้ใช่ไหมล่ะก็เลยชอบก็เลยมาตั้งเป็นชื่อร้าน
ค่ะ
ถูกไหม อย่างนั้นเลยนะครับแต่วันนี้ให้ส่วนออกนะ
ค่ะ
อ่ะส่วนนี้เรามาคุยกันตรงนี้นิดนึงก่อนส่วนในชีวิตจริงๆกับจอร์จเนี่ยเอ้ยไม่ใช่จอร์จ
จิ๋วจิ๋ว
เดี๋ยวพี่จิ๋ว
จิ๋ว
พี่จอร์จเขาไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ
กับจิ๋วเนี่ย สู้กันมาเยอะเลย
ค่ะ
เริ่มแรกทำอะไร
เป็นชาวสวนค่ะ
ชาวสวน
ค่ะ
ชาวสวนรุ่งไหม
ไม่รุ่งค่ะ
ไม่รุ่ง
ไม่
ปลูกอะไรครับพี่ต้นปลูกอะไร
ปลูกผักคะน้าผักบุ้ง
ปลูกอะไรพวกนี้แล้วก็รุ่งเหมือนกันแต่ว่ารุ่งริ่ง
ผักชีอะไรพวกนี้ค่ะ รุ่งริ่งค่ะ <laughs> ก็มาเป็นแม่ค้าขายผลไม้
รุ่งริ่งเลิกไปแล้วมาทำอะไรต่อ นี่ผลไม้ดิเพราะว่าขายเขาก็ขายกันได้เดี๋ยวก่อนผลไม้ขายผลไม้ขายผลไม้อะไร
ค่ะ แล้วก็เป็น แม่ค้า ทุกชนิดเลยค่ะ
ทุกชนิดแล้วเป็นไง
ก็พอได้อยู่ค่ะเพราะว่าเลี้ยงลูกมาก็
ลูกกี่คน
3 คนค่ะ
3 คนก็พอได้อยู่
พอได้แต่ว่าไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือค่ะ
ไงต่อไงต่อไงต่อ
ก็เลย อยู่ไปแล้วแบบว่าเขาหมดสัญญาที่ก็เลยต้องย้ายไปเซ้งอีกที่หนึ่งค่ะ
ไปเซ้งทำอะไร
ก็ขายผลไม้เหมือนกันแต่ว่าขายไม่เยอะมาเปิดตามสั่ง มาเปิดข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ดก่อน
นี่ เป็นไง
แล้วก็ไม่รุ่ง
ไม่รุ่ง
ก็เลยเปลี่ยนแปรผันมาเป็นตามสั่งข้าวต้ม
ตามสั่ง
จากที่ขายได้วันละ 2,000 3,000 4,000 ก็ค่อยๆขยับขึ้นมาค่ะ
ครับ
มาขายข้าวต้มเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้อาขายเนี่ย
แล้ว ขายในที่ตัวเองป่ะตอนแรกเนี่ย
ตอนแรกเป็นที่เช่าค่ะค่ะพอดีหมด
เช่าเขาพอเริ่มรุ่งอ่ะเริ่มรุ่งเรืองจริงๆอ่ะ
ซื้อเลย
ไม่ใช่
ก็หมดสัญญาค่ะ
หมดสัญญาเขาไล่อีก
มัน
อะไรวะเนี่ย
ไม่แบบพี่อ้อ
สู้ชีวิต
จริงๆ
หนูจะบอกมันเป็นวัฏจัก รของร้านอาหารที่เป็นแบบนี้ถ้าไม่ใช่ที่ของตัวเองไปเช่าเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าจะขายดีสมมติคุณขายดีนะหนู ปีต่อไปจะต่อสัญญาอีก3 ปีฉันขอขึ้นค่าเช่านะ ถ้าไม่
ไม่แต่ว่ากรณีเขาคือเขาหมดสัญญา
ไม่แต่คน
เข้าใจ
หมด
แล้ว
มันหมด
สัญญาค่ะ
เขาต้อง
สัญญาแต่ว่า ใช่ไหม
อันนี้เขาสู้ไง
ไปในที่สุดเลยซื้อที่ตัวเองครับทำเองทั้งหมดแล้วก็เปิดที่ใหม่ลงทุนไปทั้งหมด17
ค่ะ
ล้านบาทครับ
ค่ะ
ฮะ
ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดที่ว่าทำอะไรไม่ค่อยได้ได้นิดๆหน่อยๆได้นู่นไอ้คำว่านิดๆหน่อยๆที่ว่าเนี่ยนะ10 กว่าปีถูกไหม
ค่ะ
10เท่าไหร่ปี
ก็
เกือบ20แล้วนะ
ประมาณนั้นค่ะ
โห
เก็บเงินได้ทั้งหมดนะประมาณนี้
ซื้อที่แล้วก็ มาปลูกเป็นตึกอีกต่างหาก
ก็บ้าบ้าบ้าบอเก็บมา20 ปีได้มา 20ล้าน
ทำแบบไม่ได้หยุดเลยค่ะทั้งวันทั้งคืน
เห็นไหมเล่าว่าขนาดเขาบอกเขาบ้าบ้าบอนะเขาลงทุนเต็มที่แหละ17แล้วก็เลยมาเปิดร้านนี้
ครับ
ชื่อว่าบิ๊กจ๊อดโภชนาขายอะไร
ข้าวต้มตามสั่งค่ะ
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงไหน
บางแคซอย12ค่ะ
บางแคซอย12เพราะฉะนั้นถ้าท่านสู้ท่านไม่มีคำว่าพลาดแล้วเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีอะไรอย่างก็ไม่ดีท่านครับมันมีเวลาเดินถูกป่ะ
ค่ะ
มันมีเวลาเดินบ้างวิ่งบ้างหยุดบ้าง
ค่ะ
ต้องเข้าใจอย่าเพิ่งรีบท้อถอยอย่าเพิ่งรีบแพ้มันต้องทำแบบนั้นกับชีวิตเดินบ้างวิ่งบ้างหยุดบ้าง
ครับ
วันนี้บิ๊กจ๊อดโภชนาประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว และเมนูหนึ่งซึ่งสั่งกันอย่างชนิดที่ว่าถล่มทลาย
ยอดขายสูงสุดเลยเนี่ย
ยอดขายสูงสุดเพราะว่าแกสั่งปลาสลิดมาทีนึงโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยทีนึงสั่งมา
30-40 โลค่ะ
หู
ต่อวัน
ค่ะ
บ้า
นะครับขายปลาสลิดเนี่ย
เพราะว่าโต๊ะไหนที่ไม่สั่งไม่มีค่ะ
30-40 โล ไม่มีครับ
โอ
แกเล้ยดังมากเรื่องยำปลาสลิดทอด
ยำปลาสลิด
เขาทำยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยยำปลาสลิดทอดจากบิ๊กจ๊อดโภชนาครับ นี่ฮะ ท่านผู้ชมครับเก็บเงินมา20 ปีนะครับแล้วจนมาเป็นเนี่ยนี่ ซื้ออย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็ลงมาทั้งหมด17 ล้านนะฮะนี่นะบิ๊กจ๊อดก็ยืนอยู่นะฮะไม่ใช่ฮะ
ค่ะ
พี่จิ๋วพี่จิ๋วพี่จิ๋วครับพี่จิ๋ว
จิ๋วฮะจิ๋วจิ๋วนะฮะ เอาละครับเริ่มต้น
ก็เริ่มจากตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ปลาที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วปลาก็จะเอาลงไปทอด
ทั้งตัวเลย
ค่ะทั้งตัวเลยเหลือง
ทำปลาเรียบร้อยแล้ว
ทำปลาเรียบร้อยแล้วล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำหลายรอบมากค่ะจนกว่าเขาสะอาดไม่ให้เค็มด้วย
ไม่รู้กี่ตลบ จน ไม่ให้เค็ม
แล้วก็ทอดพอเหลืองพอประมาณไม่กรอบมาก
ครับ
พักให้เย็นนิดนึงแล้วก็
อันนี้สำคัญ
ค่ะเอามาเลาะเอาก้างออก
นี่
ค่ะ
เขาพักให้เย็นก่อนแล้วเราเอาก้างออก
แล้วก็ ค่ะ เพราะว่า เราก็สับเป็นท่อนเป็นท่อนที่เราบั้งไว้ไหมคะ
ตามบ้างตามบ้างแต่เอาก้างออกให้หมด
เอาก้างออกให้หมดเลยค่ะ
นี่นี่นี่
แล้วก็
พอได้ทั้งหมดแล้ว
เอาไปทอดใหม่ซ้ำอีกรอบนึงค่ะ
เอาไปทอดอีกรอบเพื่อให้มัน
ค่ะ กรอบต้องกรอบนะคะถ้าไม่กรอบคือแบบลูกค้ามาที่ร้านต้องกินปลาสลิดทอดกรอบ
กรอบ โดน ต้องกินกรอบเพราะการทอดสองทียังไงก็กรอบอยู่แล้ว
กรอบ ค่ะกรอบแน่นอน
นะฮะเพราะฉะนั้นเสร็จเรียบร้อยพอก็ทอดครั้งที่สองเสร็จก็สะเด็ดน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อน
ค่ะ
คราวนี้ทำน้ำ
อันนี้ก็ทำน้ำยำนะคะในส่วนของน้ำยำก็ใช้พริกจินดานะคะ
พริกแดงจินดา
แล้วก็น้ำตาลทราย22 กรัมนะคะ ค่ะ
น้ำตาลทราย22 กรัมพริกแล้วแต่จะใส่
น้ำปลา 30 กรัมค่ะ
ท่านฟังเลยนะสูตรเขา
น้ำมะนาว35 กรัมค่ะ
นี่ละเอียดขนาดนี้
คนตะล่อม
ผมชอบใจมาก
คนให้น้ำตาลละลายนะคะค่ะ
ให้มันเข้ากันให้มันละลาย
แล้วก็ เอาปลาสลิดลงไปก่อนเพราะว่าคนแล้วปลาสลิดเขาน้ำยำจะได้ซึมเข้าเนื้อ
เอาไปคน
แต่ว่าไม่ต้องนานมากนะคะเดี๋ยวมันจะหมดความกรอบ
ไม่ต้องนาน เอาใช่ใช่ใช่
ตามด้วย
หอมแขก
หอมแขกค่ะแล้วก็จุดเด่นก็คือ
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
นี่
กลบความเค็มของปลานิดนึงแต่ว่าไม่ได้เค็มมากแล้วเพราะว่าเราล้างเยอะ
โอเค
แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ
ครับเคล้า
คนเล็กน้อยเขาเล็กน้อย
ครับ
เทพร้อมเสิร์ฟ
นี่เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟไม่ยากเลยแต่บอกละเอียดถึงขนาดกี่กรัมกี่กรัมปลาสลิดแท้ๆแบบว่าทำออกมาเป็นอย่างนี้ได้ยำปลาสลิดทอดครับ
ค่ะ ค่ะ จุดเด่นของเขาก็คือ น้ำยำจะมีความ เปรี้ยวหวานเค็มนิดหน่อยเน้นเปรี้ยวแล้วก็หวานค่ะเพราะว่าปลาสลิดเรามีความเค็มอยู่แล้ว
ครับ ปลาสลิดนี่เราเลือกไซส์ยังไง
ไซส์6 ตัวโลค่ะ
6 ตัวโล
ตัว
อ๋อเนื้อมันจะเยอะเลย
อ้วนๆ ใช่ค่ะแต่ว่ามาทอดยังไงก็หดอยู่แล้วอะ
อวบ ยังไงก็หด
ค่ะแต่จะได้เนื้อมากกว่าตัวเล็กๆที่แบบ10 ตัวโล12 ตัวโล
แล้วที่เราต้องทอด2ขั้นตอนเพราะมันจะได้
กรอบ
กรอบ
ค่ะ
สำคัญมาก
ค่ะ
ปลาสลิดนี่มันถ้าเกิดมันตากแห้งจริงมันเค็มมากถ้าไม่ล้างน้ำเกลือมันออกเอาไม่อยู่
โอ้ล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าหลายน้ำมากค่ะแล้วก็กลิ่นด้วย
เราจะทำจนเรารู้รอบอะ
ค่ะ
เรารู้รอบเลยว่า ครั้งนี้ล้าง3น้ำดูแล้วมันได้
ค่ะ
บางที4น้ำ ใช่ไหม
ค่ะถ้าหน้าฝนนี้แบบปลาสลิดกลิ่นจะแรง
ใช่
ต้องล้างมากกว่า
ใช่ไม่ใช่ว่าล้าง3น้ำแล้ว3น้ำทุกครั้งตายแน่นอน
ปกติ ใช่ค่ะใช่ไม่เสมอไปค่ะไม่เสมอไปแล้วก็จุดเด่นก็คือมะม่วงเนี่ยค่ะมะม่วง มีความเปรี้ยว
ใช่
นิดนิดนิด
นี่แก้วขมิ้นใช่ไหมถ้าแก้วขมิ้นไม่มีก็
แกลมค่ะ น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้
ไม่มีก็ มะม่วงอะไรก็ได้แรดก็ได้
แรด แรด
ค่ะแต่เราจะ
มีตามฤดูกาล
อันนี้คือตามส่วนมากเขาจะหาซื้อง่าย
ใช่แก้วขมิ้นหาง่าย
น้ำดอกไม้ก็จะมีตามฤดูกาลบางที
ใช่คุณอ๋อครับ
อร่อยมาก จานนี้นะทีเด็ดอยู่ที่ตัวปลาสลิดทอดเลย มันกรอบแบบกรอบเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็ตัวน้ำยำไม่ได้ขโมยรสชาติของปลาไม่ได้ขโมยซีนของปลาสลิดเลยมันจะมีความเป็นปลาสลิดแล้วก็มีความเปรี้ยวเค็มแล้วก็มีความหอมของหอมแขก
พี่ข้าวต้ม
ทีเด็ดเลยอันนี้โอ้โหอร่อยไม่น่า พี่คนสั่งขนาดนี้อร่อยจริง โอ้
คุณโก้ครับ
ครับ เอาตรงแล้วยำปลาสลิดทอดเนี่ย เวลาเราไปกินร้านข้าวต้มเนี่ยหนูเป็นเมนูแรกที่ต้องสั่งกับ กุ้ยช่ายขาวนะฮะผัดเต้าหู้
เต้าหู้หมูสับ
แล้วเนี่ยหนูจะบอกให้ว่าร้านเนี้ยทำแบบ ในใจหนูเลยอะร้านเนี้ย เต้าหู้ขาวผัด กุ้ยช่ายขาวผัดเต้าหู้เนี่ย เวลาหนูสั่งข้าวต้มไหนแล้วแต่หนูจะบอกเขาทุบพริกใส่ไปเม็ดหนึ่งนะครับร้านนี้ทำเหมือนกันแต่หนูจะขอกลับมาที่
ยำปลาสลิด
ยำ
ยำปลาสลิด
นะฮะปลาสลิดทอดหนูจะบอกว่า ร้านแบบเนี้ย นะครับทำได้เหมือนกันหมดหนูเชื่อว่าทำได้เหมือนกันหมดแต่ความใส่ใจคนเรามันต่างกัน
อืม
อันนี้ก็อร่อยนะคะน้ำยำตัวนี้
ยำปลาสลิดทอดร้านนี้ทำไมถึงอร่อยแตกต่างกว่าร้านอื่นเพราะว่าเขาไปทอด2 รอบ
ฮะ
ไม่เชื่อคุณลองทำแบบเขานะครับหนูเชื่อรสชาติน้ำยำหรืออะไรเขาบอกไว้เป๊ะอยู่แล้วแต่ละร้านนะครับจะมีเอกลักษณ์จะมีรสชาติที่อร่อยแตกต่างไม่เหมือนกันแต่สำหรับร้านนี้นะครับความใส่ใจของเขาคือการเอาปลาสลิดไปทอด2 ครั้งและแน่นอนครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ทอด2 ครั้งแล้วแบบเวลามันโดนน้ำมันยังกรอบอยู่นะครับบิ๊กโจ๊กโภชนานะครับอยู่ตรงไหนนะฮะ
อืม
บางแค12 ค่ะ
เขาชื่อบิ๊กจอร์จครับ
บิ๊กจอร์ด
บิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก
ร้านบิ๊กจิ๋วดีกว่าไหมพี่จิ๋วบิ๊กจอร์ด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บิ๊กจอร์จบิ๊ก
จอร์จค่ะ
ร้านบิ๊กจอร์ดโภชนานะครับนะฮะอยู่บางแค
จอร์จ
ขอเติมนิดนึงนะคะแต่ก่อนเป็นชื่อบิ๊กจ๊อดชวนชิมแล้วมาเปลี่ยนเป็นบิ๊กจ๊อดโภชนาค่ะ
ครับ นะฮะบิ๊กจ๊อดโภชนานะครับกับเมนูยำปลาสลิดทอดครับใครไปแถวนั้นลองสั่งดูครับเพราะเมนูนี้รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ยินดีกับพี่ส่วนครับอร่อยจริงพี่ทีเด็ดอยู่ที่ปลาสลิดเลย
อร่อย อร่อยจริงๆแล้วไอ้นี่นะกินกับปลาสลิดนะ
ใส่ใจ โอ้โหอร่อยมากเลยอะ
โก้กินยังไงเนี่ย
ยังครับ
กินเนี่ยกินข้าวกับปลาสลิด
โอ้โหอร่อยมากอร่อยมาก
กินกับข้าวต้มนะ
พี่อันนี้คือ
ซุปเปอร์ค่ะลองไหมคะ
นั่นซุปเปอร์ขาไก่
แซ่บๆ
นี่ขาไก่ตายมาประมาณ 7-8 ปีแล้ว
โอ้โห
เพราะว่ามันนุ่มขนาดนี้
มันดู
อร่อยจริงอร่อยมาก
โอ้โหคุณผู้ชมลองดูนะครับผมว่าอัน
ขออนุญาตนะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณเบญจวรรณขอบคุณร้านบิ๊กจ๊อดโภชนาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาตลอดเขาบอกสัดส่วนละเอียดมากถ้าท่านทำสัดส่วนแบบนี้แล้วก็ทำงานแบบที่เขาทำจะได้ความอร่อยแบบนี้อย่างแน่นอน
นี้อร่อยเทคนิคเยอะมากเลย
แต่ต้องล้างปลาสลิดให้ได้อย่างเขาด้วยนะฮะต้องรู้ด้วยว่ามันจะเค็มไปไหมมันจะ รสชาติเป็นยังไงต้องดูด้วยแต่ละหน้าปลาสลิดมันมีความเค็มไม่เท่ากันนะครับ
ฮะ
ขอบคุณคุณเบญจวรรณขอบคุณบิ๊กจ๊อดโภชนาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อร่อยแถวนี้เราจะไปกันที่สุขุมวิทร้านนี้เป็นร้านคนสเปนแท้ๆครับ
สุขุมวิท ครับคุณจะได้สัมผัสกับรสชาติในแบบบาร์เซโลนาขนาดแท้แน่นอนครับ
อร่อยมาก
คุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่า เอสปันยอน
มันไปจริงขนมไข่ไส้บัตเตอร์ครีมครับ
คิดถึงตอนวัยเด็ก
เป็นความลงตัวของการทำงาน
หอมเหลือเกินอ่ะมันนุ่มเหมือนช่วงเรามีความ
ครัวคุณต๋อย